สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ ของใหม่มาแล้วนะครับ ก็ VBT 03-1-2 2 กล่องนะครับ วันนี้ก็รีวิว 2 กล่องเลย แต่ว่าแยกเป็น 2 คลิปนะ คลิปแรกก็จะทำเป็นคลิปหนึ่งก่อน แต่ว่า ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ก็ต้องขอบคุณคิดอันคาร์ดนะครับ ที่ส่ง 2 กล่องนี้คุณพ่อรีวิวนะฮะ โอเค เริ่มที่คลิปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุด มิยาจิคุณพ่อการ์ดไฟนะไม่ใช่ มิยาจิ cardfight คลับนะครับ ก็ สมาคมและชมรมการ์ดไฟของไอจินั่นแหละ ก็หน้าปกอันนี้จะเป็น ไอจิกับแน่นอนนะตัวใหม่ของเขานะ เป็นตัวยืนฐานที่คุณพ่ออยากได้อีก 3 ตัวมากก็โมนาสแซงจูรี่อันเฟดนะครับ แน่นอนเนอะว่าอย่าลืมนะครับ ซื้อมาต้องมีซีลนะฮะ ถ้าไม่มีซีลไป บอกร้านที่ซื้อมานะครับอ้าวทำไมซีลผมมันขาดครับ เพราะว่ามันห้ามขาดนะ ถ้าขาดแสดงมีเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ผมพ่อไม่ได้บอกว่าร้านแกะนะ แต่ว่าบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์มันอาจจะชำรุดจากการขนส่งอาจจะการกระแทกอะไรพวกนี้ก็หลุดได้นะ แต่ว่า ก็นั่นแหละ ถ้ามันขาดหรือยังไงก็ไปบอกร้านเขาไว้ก่อนละกันอ๋อ อันนี้รอบคอบนะ คุณพ่อรอบคอบอุตส่าห์ไปแกะไอ้นี่ก่อนนะ แกะไอ้ คัตเตอร์มุมออกมาก่อนนะ รอบคอบด้านมาติดที่ซีลแทนนะฮะ <laughs> รอบคอบไม่สุด โอเค หลังกล่องเราจะเก็บไปรุ่นที่หลังนะครับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อขอถูดูก่อน โอเค อันนี้น่าจะเป็นหลังกล่องนะครับ เพราะแอบไว้ตรงโน้น มาถึงก็ดูแสงเลยนะฮะ กันหม้อ อัศวินหมาป่า สีเงินกันมอนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ถ้าคุณจะเล่น เอเซลอะกันมอเนี้ยมันค่อนข้างจะใส่คู่กับเอเซลยาก ถ้าจะเล่นอันมอคุณพ่อคิดว่าคุณพ่อจะไปจัดเป็นใส่อันกันมอแยก คุณพ่อจะไปใส่กลองเล่นกับกระต่ายดูเพลินอนะ ก็อาจจะ work หรือไม่ work ก็ได้ก็ไม่รู้ไว้ลองจัดดูก่อน เพราะนี้ยังไม่ได้ลองนะคุณพ่อไม่มีโกของCP3 นะก็เลยไม่ได้ลองVR นะครับ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่กล่องนี้ เขาบอกว่าตั้งแต่กล่องนี้ไป BT เนี่ย จะไม่มีสุ่มฟอยล์V อะไรนะ สุ่มฟอยล์ VR แล้ว ถ้าจะได้ฟอยล์ VR ต้องไปหาในกล่อง CP เท่านั้น ใน BT จะมีแค่ฟอยล์จะมีแค่การ์ดธรรมดาของ VR นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ฟอยล์ก็ต้องไป เก็บใน CP เอาละกัน โมนาเซนจูรี่นะครับ เป็นตัวยืนหลักทั้ง พรีเมียมทั้ง standard ของ Royal Unfed เลย เพราะว่ามี skill ที่บวกพลังให้ Buster Blade แล้วก็มี skill เมื่อลง มันเก่งมากๆตรงมี skill เมื่อลงของพรีเมียมนะ แน่นอนนะ VR อีกใบหนึ่งเป็น Ravenhair Ezel นะครับ เพราะว่า Ravenhair Ezel มันนี่แหละทำให้ deck มันเลยไม่มีที่จะใส่กันมอนะ เพราะว่า Ravenhair Ezel มันกินที่หมดนะครับ ก็ superior superior แล้วก็ superior อีก superior จากกองแล้วก็ superior จากมือ superior จากมือเป็นบอลเอเซลแล้ว superior เป็น เลเวนแฮกทีหนึ่งค่อนข้างจะแบบเก่งมาก ทำไม VR มีแค่นี้คุณพ่อแอบดูก่อนสิ อ๋อโอเคเดี๋ยวโทนิกอยู่นี่ โอเค เบนิเวียก็เก่งมากเลยนะมันไม่ติด Blaster Blade แล้วมันไม่ติด Blaster แล้วมันแค่ขอเล่นคู่กับเคอย่างเดียวเพราะฉะนั้น เอาไปใส่กับ สาย อันเฟดก็ได้หรือจะไปใส่กับสาย โซเซฟก็ได้เพราะว่าบางคนบอกผมไม่มีไอ้การ์ด promo อย่างที่คุณพ่อเคยเอามาแปะไอ้ที่เป็นมังกรขาวอะถ้าคุณไม่มีคุณพ่อก็คิดว่า ใช้เป็นเบดีเวียกับเคไปอีกสองทั้งคู่เลยก็ได้ใน deck นะไม่ได้น่าเกลียดเพราะว่าตัวมันตีแรงและมีพลังบวกจั่วอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วมันค่อนข้างเล่นง่าย ฟาโลมิเดสเป็นตัวที่เอามาบังคับเล่นกับ โซเซฟเลยเพราะว่าเล่นกับโซเซฟมันจะใช้พลังของมันได้คุ้มค่าที่สุดนะครับก็ list deck โซเซฟคุณพ่อทำไว้แล้วนะเป็น CP นะคุณพ่อคงไม่ย้อนทำอีกแล้วนะครับเพราะว่า มันใช้ของแค่นั้นแหละ นะครับก็ไม่มีก็ลองเปลี่ยนเอาดูตัวนี้คุณพ่อบอกเพื่อนคุณพ่อหลายคนบอกว่า ตัวนี้ดีกับในพรีเมียมนะเพราะมันสแปมตัวมันเองได้นะแต่ว่ามันไม่มี force นะถ้าอยากลองใส่ในพรีเมียมก็ได้อยู่นะครับ มันบอกว่า active จากบนมือถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรด2หรือสูงกว่า counter blast 1ทิ้งตัวมันหา ตัวมันอีก2ใบจากกองขึ้นมือ แล้วก็ลง rear แล้วก็ call การ์ด2ใบจากมือลง rear ก็ call ตัวมันเองลง rear แล้วก็ spam board spam มือได้ค่อนข้างเก่ง อันนี้เป็นโกนะทำไมมันหลงไปหลงมาโอเค ตัวนี้เป็น common นะคุณพ่อคิดว่าไม่ได้ใช้หรอกที่เกรด3โกค่อนข้างแน่น ตัวนี้อาเซลุส ตัวเนี้ยคุณพ่อมีไอเดียในการจัด deck ที่เล่นกับตัวนี้อยู่มัน เมื่อลงจากมือทิ้งมือหนึ่งแล้วเปิด3 call มันมีวิธีเล่นอยู่เดี๋ยวคุณพ่อจะทำเป็น deck คลิปโปรไฟล์แยกของโกนะโกคุณพ่อติดไว้อยู่3 deck นะพรีเมียมเอ้ย standard ก็คิดว่าจะทำไว้3คลิปเลยนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำสคริปต์นะ แค่คิดเฉยๆนะเพราะว่าโกอย่างที่บอกนะ CP คุณพ่อได้ของไม่ครบ ตัวเนี้ยถ้าไม่มี ถ้าคุณไม่มีไอ้พวก promo ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ลงสนาม สามารถ call เกรด2หรือต่ำกว่าจากมือลงห้องลงสนามได้แต่มันเป็นรอยัลมันจะมีไอ้พวกบางตัวที่แบบ skill chain กันไปอ่ะอย่างลงตัวนี้มาแล้วลงไปลงเบดีเวียเอาให้ skill เนี่ยไปลากเบดีเวียมาตัวนี้บอก 5,000 เบดีเวียลงจากมือลงเคต่อ ได้จั่ว เอ้ยได้เบดีเวีย ได้จั่วแล้วก็เบดีเวียเอ้ยแล้วก็เคบัตหนึ่งเรียกเบดีเวียอีกเพราะมันลงจากมือมาเรื่อยๆนะ ลูกอันไมนะเอ้ยพ่ออันไมนะเหมือนอันไมมากเลย แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่า มันอย่างมากก็ติดไว้ใบหนึ่งอ่ะเพราะว่า dam 4 shield เป็น15,000มันก็ shield หนาดีนะแต่ว่า dam 4เลยนะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะหมาบูธ วันเดอร์แฮร์นะเอ้ยวันเดอร์เอเซลนะครับก็เป็นตัว superior ride เอเซลจากในกองมาลงสนาม แต่ว่ามันต้องไปใส่คู่กับพ่อว่าเอามาไว้คู่กันเลยโอเค นี่ มันต้องใส่คู่กันกับโฮเอลเพราะว่ามันเล่นด้วยกันนะครับVanguard active soul blast 1 retire ตัวนี้ ในสนาม1ใบ แล้วก็ call superior ride เอาเอเซลบอลเอเซลจากในกองมา ride ในสภาพ stand นะครับก็ superior ride จากกองได้-1เหมือนเดิม แล้วก็ skill rear guard นะเมื่อลงสนามมาสามารถ call การ์ดบนมือได้มันจะเป็นการ superior call เพราะฉะนั้นมันจะเล่นกับพวกดินเดรนที่มันบอกว่า ลงจาก skill ไอเนี่ยพวกนี้จะติดหมดเพราะว่าเป็นการลงจาก skill แล้วก็โฮมันสามารถเอาไปเล่นพรีเมียม เล่นกับโฮเอลได้ด้วยนะครับโฮเอลเก่าไอตัวที่ soul charge ไง dam อ่ะโฮเอลก็เก่งนะครับเมื่อ จบการต่อสู้ที่อยู่ใน boost ถ้า Vanguard ติดเอเซล counter blast 1อามันยัสโซจั่วแล้วก็ call บนมือ1ใบเพิ่ม wave ได้ wave หนึ่งเลย ไอตัวเนี้ยมันเป็น common ที่แบบมันไม่มีอะไรใช่ไหมแต่คุณพ่ออยากให้ดูตรงนี้ ให้ดูที่คนวาดนะครับ วาดโดยคุณ วิวัฒน์เนอะเป็นคนไทยนะครับเป็นเซต อยากให้เก็บไว้เป็นเซตที่คนไทยวาดมีคนนี้มีคนนี้นะที่วาดโดยคุณวิวัฒน์นะครับ แล้วก็มีน้องหมาคนนี้ที่วาดโดยคุณวิวัฒน์เหมือนกัน มันมีอีกนะเดี๋ยวคุณพ่อหาก่อน คุณพ่อทำการบ้านมา <laughs> โอเคแล้วก็คนนี้ก็เหมือนกันวาดโดยคุณวิวัฒน์นะครับเป็นเซตที่คนไทยวาดนะก็ลายเส้นจะแปลกตาหน่อยนะมันจะไม่ออกมังงะเท่าไหร่นะมันจะออกไทยๆนะแต่ว่า สวยดีนะฮะก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรกับเซตนี้ได้บ้างก็ขอติดไว้ก่อน แยกไว้ข้างบนนะฮะ โอเค ลูเซียเก่งมากเลยนะ เป็น โกพาลาดินก็มีนะแต่ว่าขอพ่อเอามาโอเคเอามาอยู่ด้วยกันเลยหน้าคล้ายๆกันด้วย skill ด้วยกันนะครับอยู่โกกับรอยัล รูเซียกับเวนิอุส skill เมื่อเกรด3หรือสูงกว่าลงสนามเอามันยัสโซจั่วละคอจั่วจะคอมือพวกเพราะฉะนั้นไอ้พวก skill ที่บอกลงสนามจากมือจะติดแล้วก็พ่วงด้วยลงสนามด้วยความสามารถก็จะติดเหมือนกัน เป็น2ตัวที่เพิ่ม soul เพิ่มมือได้ ก็อย่างที่เห็นนะลูเซียคุณพ่อเอาไปใส่ใน deck ทั้งไอ อันเฟดแล้วก็ deck ไอเจ้าโซเซฟเลยนะ อันเนี้ย ที่ของเอเซลอาจจะเต็มแต่ว่าที่ของกันมอยังมีอยู่เพราะฉะนั้นไปใส่ที่กันในใส่ deck กันมอก็ยังได้นะครับ ไม่น่าเกลียด ดีอยู่ น้องหมาอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะข้ามไป น้องคนสวย ถ้าลงจากค่าคอร์สหรือความสามารถมันจะบวก 5,000 ก็ไปใช้กับไอ้พวกลูเซียไปใช้กับพวก เกรด2ที่ลงที่ไอ้เกรด2ที่คุณพ่อบอก common น่ะลงมาแล้วคอเกรด2หรือต่ำกว่าก็ไอเนี้ยก็จะติดด้วยเพราะว่าลงจากความสามารถ เมื่อเรียกการอื่นลงเหมือนกันเห็นเพื่อนลง คนเก่งนะครับเคก็อย่างที่บอกนะลงสนามจากมือบาส1หาเบนิเวียจากกองลงเลียก็เหมือนกันไปสแปมกับไอ้พวก ลงสนามจากมือด้วยเอฟเฟกต์ได้อะไรพวกนี้หลายๆตัวของในกล่องนะฮะ ดีมแพนเทอร์ เมื่อลงสนามเมื่อเหมือนกันลงสนามด้วยค่าคอร์สหรือความสามารถของการ์ดก็ลงจากกองหรือลงจากมือก็ได้ลงจากมือที่เป็นการลากลงนะอย่างไอ้ตรงเนี้ยก็คือเล่นกับพวกไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ลากไอ้พวกนี้ลงได้ก็จะเป็น key หลักในการเล่นนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองจัดเล่นๆนะเป็นสายลองนะฮะ ก็ไปลากมือลงมา ถ้าลงมาจากความสามารถสามารถนำการ์ดเกรด2ต่ำกว่าจาก drop ไปไว้ใต้กองถ้าทำตัวมันบวก 5,000 ก็ มันก็โอเคแต่ว่าคุณพ่อคิดว่า promo เกรด1ที่คุณพ่อชอบใช้อ่ะไปนั้นมันดีกว่าไงมันเก็บได้เลยมันไม่ต้องมีลากเลิกด้วยแหละมันบวกหมื่นด้วย ไอ้ดีมแพนเทอร์เลยไม่ค่อยได้ใช้ซึ่ง ถ้าไปดู list ของภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษอะบางทีก็จะใส่ดีมแพนเทอร์ไว้เพราะว่า ไอ้ promo 8,000 ที่คุณพ่อชอบใช้อะที่มันขี่ม้ามันมาทีหลังไงมันไม่ได้มาช่วงนี้ไงมันจริงๆมันต้องออกช้ากว่านี้แต่ว่าของไทยรัดคิวมาให้นะฮะ อ่ะอันนี้ก็ของคนไทยวาดนะลืมน้องนกนะครับแต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งวาดนะไม่ใช่คุณวิวัฒน์และเป็นคุณ ภัทรพงศ์วาดนะครับก็เป็น โบสเปโร่นะครับเมื่อเลกะไปอื่นคุณลงสนามแนวในแนวตั้งเดียวกับตัวมัน ด้วยค่าคอร์สหรือความสามารถของการ์ดก็ บวก 5,000 โกพาลดินมันลงด้วยความสามารถของการ์ดเยอะอยู่แล้วนะก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่สแปมพลังให้ตัวมันเองนะครับในการเห็นเพื่อนโดด ชาร์จกันลงจากมือบวก5โอเครอยัลกับโกน่าจะหมดละอันนี้น่าจะเป็นเซตนารุล้วนๆนะครับก็ เริ่มมาที่เวอร์มิเลียนนะครับเป็นเวอร์มิเลียนของ V นะฮะเป็น Accel อย่าลืมนะมันเป็น Accel เอามาลีเจียนคู่กับ อีกตัวหนึ่งได้นะคู่เจียนสามารถเรียกตัวนี้ได้เพราะมันชื่อเดียวกันนะครับ skill active once per turn counter blast 2ตัวมันจะบวก 5,000 บวกคิ จนจบ turn ถ้าคู่แข่งมี rear guard แถวหน้า2ใบหรือต่ำกว่า แทนที่จะบวกคิมันจะตีแถวหน้าทั้งหมดแทนก็จะเป็นคล้ายๆ skill เดิมของมัน โอเค แยกขอแยกนารุไว้ อ่ะ VI อีกใบหนึ่งครับเดโทนิก ดิวดากอน เป็นตัวพังบอร์ดตัวลุกได้ของนารุซึ่งถ้าเล่นพรีเมียมอ่ะคุณพ่อพรีเมียมอ่ะไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้หรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ลองจัดแต่ว่า standard อ่ะใช้แน่แล้วก็ standard ของคุณพ่อคุณพ่อจะไม่ใส่ไอ้นี่นะไม่ใส่เวอร์มิเลียนนะครับคุณพ่อจะไปใส่ตัว TD แทน spoil ไว้เลยว่าคุณพ่อใส่ตัว TD นะฮะเพราะว่า คุณพ่อค่อนข้างชอบมังกรอ้วนนะมันยืนเลียได้คุณพ่อลองคิดท่าตลกๆมาอยู่ ตัวเนี้ยที่ค่อนข้างจะดีมันเล่นทั้ง standard ทั้งพรีเมียมได้เลยเพราะว่ามันเป็นตัวฟรีอ่ะ van rear เมื่อลงสนาม ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเมื่อถูก ride ทับ call ใบนี้ลงช่อง rear vanguard บวก10,000ด้วยอาจจะถ้าเล่นกับพรีเมียม vanguard บวก10,000อาจจะไม่ข้อสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเล่นกับ standard อะแล้วมันส่วนใหญ่มันจะ call ตัวนี้จะเป็น ride แรก แล้วคุณจะ ride สองเป็นดิวดากอน เดโทนิกอะเดโทนิกดิว เดโทนิกดิวมันจะบวก10,000เป็น22,000แล้วมันตีลุกได้ค่อนข้างจะดี แต่ไอตัวเนี้ยมันเอามาเล่นกับ พรีเมียมก็คือเอามาถูก ride ทับนะครับกระโดดมาข้างแล้วก็ได้ force เอ็กซ์อีกอย่างละอีกใบหนึ่ง ก็เป็นบอร์ดฟรีตัวหนึ่งนั่นเองแถมลงมา blast หนึ่ง บายแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งตัวด้วยก็ โอเคได้ยิง เป็นตัวตีบวกพลังนะก็ continue van rear เพราะฉะนั้นมันเป็นเกรดสามที่มันเต็มแล้วคนพ่อคิดว่าไม่ได้ใส่อะ ตัวนี้ใน CP มีนะเมื่อคู่แข่งถูกบาย สามารถบวกพลังให้เพื่อนได้กับตัวมันเองไอตัวนี้ไม่ได้ใช้เพราะมันกินบาทเยอะไป Hammer Knuckle มันเป็นธีมเดียวกับพวกนี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เพราะว่าบัสสองอะบัสสองในตอนนี้มันแพงไป ถ้าเป็นเวอร์มิเลียนบัสสองเพราะเข้าใจได้นะเพราะว่ามันกวาดแถวหน้าได้ไงค่อนข้างจะโอเคก็คิดซะว่าถ้าไปเจอ Accel มันก็แถวหน้า4ตัวแทนที่จะเสีย4บาทในการยิง1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวคุณเสียบาท2แต่ได้ยิง4ตัวเลยก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะ อ่ะอันนี้ได้ใช้แน่ Dragonic Deathscythe นะครับ คนเก่งของเราทั้งยิงได้ทั้งพลังเยอะนะ อันนี้เป็นวานิลานะไม่มี shield นะครับแต่ว่า ยืน 12,000ไวบวนไฟฟ้าข้างเมื่อลงสนามเลือก เรียกการคู่แข่งไม่เกิน1ใบเคลื่อนย้ายไปแถวที่ว่างอยู่ในแถวแนวตั้ง ถ้าไม่เลือกบวก 3,000 โอเคนะ ไล่ที่นะก็สลับที่กันสำหรับบางทีที่ตัวยิงหมดแล้วก็อาจจะไปสลับที่เอาไปไว้ข้างหลังแทน นกนะฮะฟีนิกซ์ที่ใครก็ชอบนะครับเป็นอยู่บนมืออยู่บนมืออะไรอยู่บนมืออากาศนะครับแล้วถ้ามันอยู่ในหลุมคุณก็แค่สแปมมันขึ้นมา ตลอดกาล เมื่อมันเห็นยิงก็เห็นยิงใบก็กลับมาได้เรื่อยๆDemolition Dragon ถ้าคู่แข่งไม่มีเรียแถวหน้าบวกพลังแล้วก็ ถ้ามันตี hit van ได้จั่วหนึ่งส่วนใหญ่ตัวเนี้ยจะไปอยู่ในช่อง Accel มันจะตี 18,000 นะฮะก็แถมบวกอีก 3,000 ด้วยจะเป็น 22,000 โอเคนะคู่ฮิต ไอตัวนี้อาจจะใส่แต่ใส่ไม่เยอะนะครับเป็นตัวไงช่วยไงแดมแต่ว่า soul blast ไงแล้ว soul deck เนี่ยมันไม่ค่อยเยอะแล้วก็อาจจะใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เมื่อจบการต่อสู้ boost ถ้าแข่งไม่มีในการแถวหน้าบัส2เนี่ยบัส2ยัด soul มันได้ยัด soul แต่ก็จริงนะแต่ว่า บัส2 <laughs> เลจิน่า มีแถวหน้าหนึ่งใบหรือต่ำกว่าเข้า soul เลือก3บวก 5,000 อันเนี้ยโอเคนะมาเพิ่ม soul ให้เราได้ซึ่ง คุณพ่อขอดูก่อนอาจจะติดไว้นะครับค่อนข้างจะชอบนะเพราะมันยัด soul และบวกพลังบางทีแบบนารุแบบมันพลังบางทีมันไม่ได้เยอะแต่มันยิงได้รัวไงแล้วมันอยากได้ soul ไอตัวเนี้ยเลจิน่าค่อนข้างจะโอเค เกรดศูนย์ที่ไม่ใช่เกรดศูนย์ที่ไม่มี skill จั่วไม่มี skill ตัวของตัวเริ่มส่วนใหญ่จะเป็นเกรดศูนย์ที่ใส่ใน deck นะครับก็ เมื่อ โจมตี hit ในการต่อสู้นี้ที่ boost retire บายแถวหน้า ต้องฮิตก่อนค่อนข้างใช้ยากไม่ได้ใช้หรอกดอ PG นะฮะในรังเคก็ติดไว้นะครับคีอีกแบบหนึ่ง ฟอนต์อีกแบบหนึ่ง หมดแล้ว ให้กล่องนี้เขาจะให้ gift marker อย่างละ2นะค่อนข้างจะเยอะคุ้มนะครับสำหรับบางคนที่คิดว่าให้อย่างละ1แล้วน้อยไปก็ให้อย่างละ2เยอะดีนะฮะ อ่ะอันนี้โฆษณานะจับดูก็รู้ว่ามันไม่มันนะครับ ไม่ใช่ฟอร์นะคุณพ่ออยากได้ gift อะมันไม่ใช่ gift อะเป็นตัวเล่นอะ ไม่โฟกัสด้วยอะ กันมอนะฮะเป็นกันมออีก art หนึ่งนะ เป็น art เก่านะครับ art ของภาค เก่าอะ ก็สวยดีนะแต่ว่าผู้อยากได้ gift อะ โอเควันนี้ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอีกคลิปนึงเดี๋ยวจะถ้าดูคลิปนี้จบอีกคลิปนึงน่าจะอัพแล้วเพราะว่ามัน YouTube มันตั้งห่างกันได้15นาทีนะก็ น่าจะอัพไปแล้วเพราะนี้17นาทีแล้ว วันนี้ก็ไปดูคลิปอีกคลิปนึงต่อแล้วก็ลาเลยนะครับ สวัสดีครับ